เราจะมาบังคับ คือเราอะโดยส่วนใหญ่ในทางโลกนะเราอยากอารมณ์ดีปุ๊บเนี่ยเรามักจะใช้ความคิดนะคะแล้วเราก็แบบว่าไม่ได้สิต้องตกผลึกสิอารมณ์ดีมันมีข้อเสียนะเดี๋ยวถ้าคือเราจะคิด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 แต่เราไม่ได้ลงมือทำเพื่อสร้างอารมณ์ที่ดีเราอยากแบบเหมือนเป็นคนที่ตกผลึกคิดได้ว่าเราไม่ควรอารมณ์เสียแต่เรื่องของอารมณ์อะค่ะมันเป็นความเคยชินชนิดหนึ่งนะคะอย่างเช่นแค่แบบตักข้าวหกบางคนเนี่ยหงุดหงิดกับการที่ข้าวกระเด็นไปสองเม็ดของตัวเองแล้วอะแบบเฮ้ยอุตส่าห์ระวังแล้วเธอยังหกจนได้อย่างสมมติจะเทน้ำแกงใส่ถุงเพื่อจะไปทิ้งขยะอย่างเงี้ยค่ะเทหกนิดนึง ทั้งทั้งที่แบบพยายามอารมณ์ดีนะกำลังสวดมนต์อยู่ดีๆเลยนะโมพุทธายะแต่ทำงานบ้านไปด้วยเทน้ำแกงที่จะเก็บไปทิ้งในถุงขยะเทหกโอ้ยหกอีกแล้วต้องมานั่งเช็ด อยู่ๆหงุดหงิดเฉยเลยเพราะฉะนั้นอารมณ์ที่เสียค่ะมันเป็นความชำนาญและความเชี่ยวชาญอย่างหนึ่งนะคะเราถึงบอกว่าในเมื่อมันเชี่ยวชาญมาได้ขนาดนั้นคือเราสามารถแบบหงุดหงิดกับความเอ่อเขาเรียกว่า ซุ่มซ่ามของตัวเราได้อะจนเป็นปกติธุระอย่างเงี้ยนะคะแสดงว่าเราหล่อหลอมมามันจนเคยชินฉะนั้นแล้วในเรื่องของการมีอารมณ์ที่ดีเนี่ยพี่เกดว่าเราก็หล่อหลอมกันได้นะ
Power off.
เราหล่อหลอมกันได้แต่เรายังไม่เคยลงมือทำอย่างจริงจังบอกว่าจะทำยังไงให้จิตที่หวั่นไหวก็เราไม่เคยสร้างความมั่นคงให้กับใจไงคะ ใจเรามันไม่มั่นคงถ้าเรามั่นคงนะ มันจะแบบว่า <coughs> มันไม่มันวอกแวกไปตรงอื่นไม่นานนะคะแล้วมันก็จะแบบกลับมาสวดมนต์แผ่เมตตาร้องเพลงนะคะร้องไห้ร้องเพลงหรือจะทำอะไรไป เราต้องมีความมั่นคงก่อนว่าต่อไปนี้ฉันจะมั่นคงกับการสร้างขั้วอารมณ์ที่มันมุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้งจิงกระดิ่งกิ่งกล่องแก้วก็คือเป็นอารมณ์ที่แบบว่าไม่รู้ละทำแกงหกอุ๊ย โดเรมีโดเรมีโซลานึกข้อเวลาสักสามนาทีแล้วก็เช็ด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 หลวงปู่คะครั้งนี้หนูเก่งจังเลยค่ะหนูไม่โกรธแล้วค่ะหลวงปู่หนูสอบผ่านพอครั้งหน้าข้าวกระเด็นไปสอง อุ๊ย sorry ค่ะหลวงปู่ขอโทษขอโทษนะโมพุทธายะลงโทษตัวเองด้วยการสวดมนต์นะคะก็คือถ้าหลับตาแล้วนึกภาพตามเนี่ยพี่เกดเนี่ยก็จะเป็นคนที่พยายามให้โอกาสตัวเองได้บันทึกขั้วอารมณ์บ้าๆบอๆลันลาลันลาตรงเนี้ยให้ถี่ยิ่งขึ้นให้เก่งยิ่งขึ้นสิ่งที่เราโมโหสิ่งที่เราหวั่นไหวสิ่งที่เราขุ่นตรงนั้นคือเขาเรียกว่าเครื่องเตือนนาฬิกาปลุกชั้นดีเลยว่าได้เวลาแล้วนะ <coughs> ได้เวลามา ฝึกใจให้มันฟุ้งฟริ้งแล้วนะ เพราะถ้าไม่มีเรื่องราวเหล่านั้นบางทีเราอาจจะลืมเคี่ยวเข็นหัวใจตัวเราก็ได้ ทุกครั้งที่เรารู้สึกจี๊ดๆขึ้นมาขุ่นๆขึ้นมาเนี่ย อุ๊ย นาฬิกาปลุกมันดัง ที่สำคัญต้องตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้ ปลุกจิตสำนึกของตัวเองให้เชี่ยวชาญในการเป็นคลื่นบุญตรงนี้ก็คือการตั้งนาฬิกาปลุกคือการสำหรับตัวพี่เกดนะคือการเช็คขั้วอารมณ์ของตัวเองบ่อยๆว่าขุ่นไม่ขุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แป๊บนึงนะคันคอ <coughs> คั่วเฮงคั่วเฮง ขอบคุณสำหรับหัวใจพวกเราคือครอบครัวเดียวกันและหัวใจสีขาวนะคะ ตุ๊เอ ขี่คอแล้วเพื่อนๆพี่ๆไม่เห็นเลย สวัสดีพี่ๆทุกๆคนค่ะ แค่แวะมาหาพี่ๆทุกๆคนแล้วนะคะ อย่าลืมนะ เรามาสร้างชีวิตหัวใจที่มีหัวใจสิบพาสเทลแบบสีของแคแบร์ไปด้วยกันนะคะ ฟุ้งฟิงมุงมิงจิงกะดิง กิ่งกั่งแก้ว อย่าลืมนะคะบันทึกขั้วอารมณ์บ้าบ้าบุมบวมบุ้งบองเป็นเพื่อนกันบ่อยๆ เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนปกติที่มีใจหวั่นไหวงนเงินงอนเงินไปตลอดเวลามาตั้งมั่นปักหมุดตั้งนาฬิกาปลุกจิตของตัวเราให้รู้ตัวไวๆเวลาที่มันไม่โอเคกันนะคะพี่ๆทุกๆคนพูดแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวแค่แบจะต้องไปโกนขนบวชถ้าจะพูดไปมากกว่านี้ <laughs> โอเคบ๊ายบายค่ะพี่ๆบ๊ายบายมัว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 ตัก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 เอ๊ะ ตัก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 เอ๊ะ ตัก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  คือแคแบร์ตัดสินใจว่าจะแอะหรือไม่แอะอีกและแล้วก็แอะจนได้นะคะ หวังว่าจะได้ไอเดียนะคะตั้งแต่อยู่กับบทสวดอยู่กับหลวงปู่หลวงตาจิตเบาวางอารมณ์แย่ๆได้เร็วขึ้นเก่งมากๆค่ะ ได้โรซ่ามาด้วยนะคะโรซ่ากับกุหลาบไม่เหมือนกันใช่ปะสวดเพราะมากๆค่ะพี่เกดนะคะกอดกอดกอดอ่าโอเคจริงบังคับจิตให้ดีแต่มันแก้ยากเราเราจะบังคับไงเราจะบังคับเราไม่ได้แบบจริงๆไม่ต้องบังคับบ้าๆบวมๆบ้องๆใส่ไปเลยค่ะพี่ชาเกดว่าไม่รู้สิเพราะว่าจะหงุดหงิดอะไรนักหนาพอหงุดหงิดปุ๊บนาฬิกาปลุกของเกดอะค่ะคือพอเราอยู่กับหลวงปู่แล้วเราสัญญาว่าเราจะไม่อารมณ์เสียที่ตั้งสัจจะอธิษฐานเอาไว้อะมันก็จะแบบมันมีเครื่องดังติ้งขึ้นมา sorry ค่ะหลวงปู่เมื่อกี้หนูหงุดหงิดเฉยเลยหนูบ่นเฉยเลยอะไรเงี้ยถามว่าทุกวันนี้พี่เกดยังมีอารมณ์พวกนี้ไหมขนาดตั้งสัจจะแล้วนะก็ยังมีหม่นหมองหมกไหมทุกครั้งที่เห็นคุณแม่บ้านเนี่ยเกเรนะคะแบบว่าตรงนี้ไม่ทำแล้วบอกว่าคือโกหกหรือเกเรอย่างเงี้ยค่ะเราเห็นคนโกหกหรือคนเกเรเราก็จะแบบ คิดว่าฉันโง่หรือไง เหนื่อยแล้วเนี่ยแบบยอมแบบว่าแกล้งโง่เป็นควายจนเหนื่อยแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีบ้างนะคะ แต่ก็จะแบบรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเราแค่ต้องการ ให้เขาทำก็หาวิธีดูแลใจตัวเองแล้วออกไปพูดกับเขาดีๆว่าต้องทำอะไร เพราะฉะนั้นก็เลยเปลี่ยนรูปแบบว่าวันนี้ฝากเช็ดอันนี้หน่อยนะคะ วันนี้ฝากทำอันนี้นะคะ ตรงนี้ฝากวนเช็ดบ่อยๆหน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นในแนวนั้นไปนะคะ เป็นสัญญามาจากอดีตชาติค่ะคาดว่าอันนี้ก็โทษสัญญาเนาะ เป็นการโทษสัญญาค่ะ โทษสิ่งอื่น แล้วมันจะสบายใจดีไม่ได้โทษนิสัยตัวเองไงว่าตัวเองไม่ได้เรื่องตัวเองไม่เอาไหนไม่โทษตัวเองเนี่ยมันเป็นข้อแก้ตัวที่ดีที่สุดเพราะความผิดความบ้งของเราจะดูเบาบางลงไปทันทีเราโทษเพราะว่านี่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเราโทษโทษว่าเป็นสัญญาอ๋อมันเป็นสัญญามันไม่ใช่เพราะสันดานนะคะจริงๆมันคือสันดานนะคะพี่ชามันแก้ที่ตัวเรานะคะโอเคอย่าโกรธกันนะอ่าการโทษสิ่งอื่นมันง่ายมากเลยแต่ถ้าเราโทษตัวเรานะคะวันหนึ่งเราจะเป็นคนที่ดีขึ้นการเพ่งมองให้เห็นข้อผิดข้อพลาดของตัวเองแล้วขัดเกลามันเราจะเป็นคนที่ดีขึ้นแต่ถ้าเพ่งโทษว่าเป็นเพราะอันโน้นเป็นเพราะอันนี้นะคะสุดท้ายแล้วตัวเราก็ยังจะเป็นคนที่คล้ายๆแบบเดิมเพราะที่เราเป็นอย่างนี้เพราะมันมีเหตุผลมาสนับสนุนน่ะอ่าแต่ถ้าสมมติว่าเรามองเห็นความไม่เข้าท่าไม่เอาไหนของตัวเราปุ๊บแล้วเราเกิดจิตที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยแต่ฉันอยากดีขึ้นนะฉันไม่อยากเป็นคนหงุดหงิดสัญญาก็ช่างสัญญาสัญญาณ อะไรสักอย่างหนึ่งเนาะในขันธ์ห้าอะไรใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้รู้ตัวแล้วก็พอจะรู้วิธีทางวิถีทางแล้วขอลงมือทำเป็นคนหนึ่งที่เป็น be a better me และเป็น happy me ดีกว่านะเจ้าค่ะ <laughs> ชงเข้ากลุ่มจนได้นะจ๊ะอ่ะไถหาคอมเมนต์ก่อนนะคะหัวใจสีขาวมาเต็มเลยตอนนี้ได้ หนึ่งร้อยสิบสาม เค <coughs> เจ๊เอาตาลโตนดแบบตโนดแบบถุงหรือแบบกระปุกดีคะเอาแบบถุงดีกว่าจ้ะเพราะจะเอามาทำน้ำปลาหวานมาทำน้ำพริกแต่น้ำพริกเนี่ยแบบกระปุกเนี่ยก็ยังเหลืออยู่ครึ่งกระปุกยังไม่ต้องซื้อนะจ๊ะฝากซื้อนะจ๊ะไม่ไม่เอาฟรีนะไปเปิดร้านแล้วบ๊ายบายค่ะขอให้ขายดีนะคะหลวงปู่หลวงตาค่ะขอให้สินค้าอ๋อคุณพี่ศรีสลอนทำผมนะคะน้ำที่ไหลลงสู่ผมของลูกค้าทุกหัว ลมที่เป่าออกมานั้นจงเป็นน้ำมนต์และการลมแห่งพุทธมนต์นะคะที่ทำให้ลูกค้าของพี่ศรีซาลอนเกิดความสงบสุขร่มเย็นและได้รับบารมีของครูบาอาจารย์ที่เราน้อมผ่านในทุกลมหายใจโอบเพียง อาหาสอนดีที่สุดค่ะคุณครูพี่เกด <laughs> หญิงมันรักพี่หัวปักหัวปั๊มแล้วนะคะยุงหญิง พี่เกดชอบกะปิจังหวัดไหนคะจริงๆเอ่อกะปิชุมพรนะคะตอนนั้นน่ะก็กินกินกะปิทั้งระยองนางย่อนอะไรทุกๆอย่างนะคะหลังๆมาเนี่ยกะปิชุมพรอร่อยค่ะที่แบบมันเป็น เอามาทำแกงก็อร่อยทำน้ำพริกก็อร่อยนะคะกะปิก็ยังมีอยู่ประมาณครึ่งกิโลได้มั้งหรือโลหนึ่งก็ไม่แน่ใจนะคะสาธุพี่เกดขนลุกฟังขนลุกฟังหัวเลยค่ะขนลุกถึงหัวเนาะอธิษฐานฝากไปด้วยขนลุกเลยค่ะเวลาอธิษฐานนะทำยังไงให้มันขนลุกเนาะมันมันต้องใส่ใจและมีความจริงใจบางคนเนี่ยชอบอธิษฐานแบบเปล่าเปล่าทางปากอะค่ะท่อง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 ได้หมดเลยแต่มันไม่ได้แบบสัมผัสอย่างเวลาพี่เกดน้อมหรือนึกอธิษฐานเนี่ยพี่เกดจะรู้สึกมันอยากให้ใจที่จริงอะค่ะแบบอยากจริงใจในสิ่งที่กำลังจะพูดออกไปเนี่ยตรงนั้นนะมันเลยทำให้ ทุกๆคนเนี่ยสัมผัสได้แล้วเกิดอาการขนลุกรู้สึกว่าคำพูดนี้มันจริงใจไม่จริงโจ้จ้ะอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ